เก็บปืนมาเลยไอ้เก็บเครื่องบินมาเลยลูก ไหนมาชึกชึกให้ดูหน่อย
นี่เป็นตาใครร่วงร่วง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เห็นวางไว้ตรงนี้
เผื่อจะหล่น
อืม
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อเขาถามหา
อ้าวใส่เครื่องบิน
ไม่เราไม่ต้องชึกชึกยิงไปเลย มันต้องชึกชึกก่อนใช่ไหม
อ่า
แต่ดูนะ อันนี้มันชึกชึกง่ายมากเพราะมันโดนชึกชึกไปแล้ว
อืม เฮ้ย <laughs>
เกือบ
เออ ถอดรองเท้าเดินไหมลูก เอายืนยืนยืน เอาทำไมมันไปแค่นั้น <laughs> นึกว่ามันจะไปไกล อ่ะยิ้มหวานๆให้มาม่าหนึ่งรูป ไม่ไม่หลับตาดิ
ไม่มันต้องมาเหมือนใจเข้า
อ้าว ไม่เข้าแล้ว อ่ะหนึ่งรูปหล่อๆ
ว่า
ตื่นยังเราอ่ะ เหมือนหน้ายังไม่ค่อยตื่นนะ ยิ้มหวาน โอ้ยยิ้มหวาน ทำไมต้องดึงเสื้อ เฮ้ย เฮ้ย ลงน้ำเปล่า ไปเก็บเร็วเดี๋ยวคลื่นซัด ลงได้เปล่า ค่อยๆลง ค่อยๆลง เอานนท์มายกนี่มา นนท์นนท์จะเล่นตรงนั้นใช่ปะ นนท์นนท์ มายกนี่ กล่องเล่นทรายเนี่ยหรือจะเล่นตรงนี้หรือเล่นตรงนู้น เอาตรงไหนลูก
เล่น อืม
ยกไปทั้งกระป๋องเลย
หาตรงที่นอนกลางฝา
ฮะ
แล้วที่นอนกลางฝาไปไหน
นู่นไง นนท์เอาฝามานี่ลูก นนท์นนท์เอาฝาถังมาให้หน่อย
แล้วอุปกรณ์ที่นนเจอวันนั้นอยู่ไหนอ่ะ
อุ้ย อยู่ในถุงนี้เปล่า แป๊บนึงหาให้ โอ้ย อ๋อไม่ได้หยิบมา
อ๋อ
ไม่เป็นไรหาแถวนี้ใหม่ก็ได้ มีเปลือกหอยเปล่า
อ๋อ อุปกรณ์รีไซเคิล
อืม
ก็ได้นะ
ถอดรองเท้าเปล่า
ไม่
ทรายนุ่มอยู่นะ มาม่าถอดละมาม่าถอดเหยียบละ นุ่มอยู่นะ
งั้นเราก็ถอดเหมือนกัน
เออ เอาเอาไปถอดมาเอามาแล้วข้างหลัง ถอดไว้นี่
ใช้นุ่มจัง
เออ บอกแล้วว่าทรายนุ่ม
เราต้องฝังฝาไว้ตรงนี้เผื่อนักหาสมบัติมาเจอตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็ได้
ทำไมต้องนักหาสมบัติ นักหาสมบัติ
แล้วก็ได้ฝาไป
เออ นนนนถอดนาฬิกามาก็ได้ลูกมา
มา
สวัสดีครับพอตเตอร์มาแล้วลูก
ว่าเตรียมพร้อมมาตั้งนานแล้วครับ
ใช่เหรอ
ดูข้างบนสิ
<laughs>
หลับมาตั้งนานแล้วครับ
เอาปะลูก หรือเล่นทรายละ
เล่นใจอยู่กำลังทำวงกลม
เล่นทรายอยู่ เล่นทรายอยู่
ถอดรองเท้าไหมใส่นุ่มนะ โอเคเดี๋ยวช่วย ระวังทรายมันเข้ารูนี้นะ
ตื่นเองเลยเหรอแม่
ใช่
โอ้
พ่อมาปลุกพ่อ
ตื่นตั้งแต่หกโมง
พ่อบอกว่าหกโมงห้าสิบแล้วนะ ได้ยินเสียงปุ๊บ
กระดิ่งมาเลยใช่ไหม
ดีดขึ้นมาเลย อยากเล่นมาก
พัตเตอร์ดูว่าพัตเตอร์
เอาเรามาเก็บตรงนี้ลูกปักตรงนี้จะได้มี
พัตเตอร์วิธีทำวงกลมหนึ่งต้องหาอุปกรณ์รีไซเคิล
นนท์ พันเตอร์ต้องหาที่จับขอเอาก่อนได้เปล่า
แต่ว่านนท์อยากให้พัตเตอร์หาอุปกรณ์รีไซเคิลน่ะ
นี่ลูกอ่ะ
ไม่มีที่จับ
คนไอติมไงขอหน่อย
แต่คนไอติมมันนี้
จิงกาเบลจิงกาเบลเรากำลังทำ กดนนท์กำลังทำวงกลม เพื่อแบบ
นายเอาเค้กไหม
ไหน เอ่อมันไม่ใช่เค้กนี่มันก็โคนไอติม ที่เป็นลูกมือเหมียว
หรือลงไปอีกหน่อยไหมลูก ตรงนั้นทรายมัน ทรายมันเปียกๆ
ไม่เอา
ไม่เอา ไม่เอาแบบเปียก
ไม่เอาแบบ เราขออันนี้อ่ะพัตเตอร์
มันก็ทำไม่ได้อะสินนท์
ก็ใส่ ไปสิลูก
อ๋อ อันนี้ก็ทำได้นะตัวเล็กๆอ่ะ
ไหน
นอนมาเร็ว
ไหน
ไปไหน
มันเปียกเปียก
ไม่ทรายเปียกมันเล่นไม่ได้
มันแย่ๆนะ
มันเจ็บมาก
ถ้าขาเก่งเราก็ขาเก่งให้มา ถ้าขาเก่งอ่ะเอาเดินถอยให้
ทรายเปียกๆมันสามารถแข็งในมือเราได้ด้วยนะ
เหรอ
หนูเคยลองใส่น้ำใส่เอาน้ำใส่ทรายแล้ว
ก็นี่ไงน้ำ
ไม่หรือจะเอาน้ำเดี๋ยวพ่อตักน้ำให้ตรงนี้
น้ำเปล่า
แล้ว
ไหมล่ะเอาน้ำเอาน้ำมาให้ตรงนี้ไหม
เอานะ เอาเอาทำให้เป็น
อ่าเดี๋ยวพ่อทำเทให้
ไม่ใช่ อะไรไปทำให้เป็นภาษาได้หน่อย
ไม่ใช่เดี๋ยวก็เอาน้ำมาเทให้ไง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็น
ให้เอาดินใส่เข้าไป
ใช่
อ๋อ อันนั้นขอใส่ไอติมก่อน ใครทำรูไว้ตรงนี้
ก็นนทำไง
อ๋อ อ๋อทำอย่างนี้
เนี่ยโน เต้ตรงไหนดีน้ำตรงไหนดี
น้ำน้ำตรงนี้
แม่แบบว่าเท ใส่นี่หน่อยให้ใส่ไอติม
อ่าเดี๋ยวไม่เล่นตรงนี้ก็ได้เทตรงนี้ไง เท้าลงมาก่อนไม่ไม่ไม่หนุกเทที่ดินเลยที่ทรายเลยอ่า
แล้วดูนะ
อ่า
แล้วดูนะทุกคน
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง
มาต่อตัวเยเวโอ้ยหนักจังหนักจัง
นอนอย่าพึ่ง
อ่ามาตักน้ำให้อีกทีนึงอ่ะตักน้ำสอง
มันหนักนะ โอ้ ไอติมโคน อ่ะไอติมสี ไอติมโคนเหมือนกัน
นอนพอตเตอร์จะเป็นไอติมโคนแบบนี้มีที่ตั้งด้วย
ที่ตั้งมันต้องใส่อันเดียว
อาบ้าดูส
อ่าเทก่อนเทก่อนเทก่อนเอ้ยเอาเอ้ยเอาเลย
ิ
เอา
น้ำเยอะๆแรง เอาไฟหนูตรงนี้ดีกว่า โอ้โห ของเพื่อ พอเตอร์ต้องกดให้มันเป็นแบนด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย นกพอตเตอร์บิน
อ้าว
ไปไหนแล้ว
นี่ไง อ้าว
แปลว่าตรงนั้นน้ำลมเยอะมาก
น้ำไป
พอเตอร์เราจะได้แบบ
เราจะแดด
เดินมาตอนแรกไม่มีลมเลยพ่อ
ไม่มีลมเลยครับเงียบเหงาเลย
พอเตอร์เราขอนิดนึงได้
เงียบเหงา
แต่เห็นฝั่งนู้นลมขึ้นอยู่นะ
ไหมแลกกับนะ ขอหน่อยนะ
ไม่นอนนะของตัวเอง
ของนนมันสี่เหลี่ยมอ่ะ
ไม่เป็นไรแบ่งแบ่งกัน
ของนนมันทำแบบพอตเตอร์ไม่ได้
อันนั้นนะลูกอันไอไอไอนั้นนะต้องเอาคว่ำลงหน่อยนะแหลมแหลมอ่ะ สีสีเขียวอ่ะต้องเอาคว่ำลงเดี๋ยวทิ่ม
นนเอาอะไรอ่ะ
เราอยากได้แบบพอตเตอร์
มันมีอันเดียว
ศาสตร์เหรอ
มันมีปราสาทอันนี้
อ๋อสร้างให้เสร็จอาเตอร์ทำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวแบ่งนนท์นะ
นี่นี่นี่ตัวสีเหลืองตัวสีเหลือง ตัวสีเหลืองอะลูก
เราอยากได้อันนี้อ่ะ
อ่าอ่า
อ่า เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกันอ่านนท์มีอันนี้
อ่าเดี๋ยวเตอร์ทำให้เสร็จแล้วแล้วสลับกับนนท์
ไม่ก็ยังไม่เสร็จอัน
แต่
อ่า
นี้
อันนี้เป็นวงกลมใหญ่
ทำให้เสร็จก่อนทำให้เสร็จ ทำให้เสร็จก่อนแล้วสลับกัน
ต้องใส่แน่นๆหน่อย แล้วค่อยคว่ำใส่ต้องใส่เต็มๆลูก ใส่เต็มๆแล้วใส่แน่นๆ
พี่เอาไปเอาน้ำอีก
<laughs>
ดินไม่พอแล้วดินหมดแล้ว น้ำลายน้ำอีก
นนท์ก็ทุบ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 
น้ำเลย
อ๋อรู้ละเออ
ไม่เอาดินไปหมดเลยเหรอ
แล้วนนท์ก็คว่ำลงดิลูก คว่ำลงทรายอ่ะ
ไม่ใช่นี้คือโคนไอติม
ตรงไหนให้เทตรงไหนเทตรงไหน
ตรงที่เลย
ทุกที่เลย
เทตรงนี้เลยสองที่เลยอ่ะสองแบ่งกันเลยอ่ะ
ถ้าที่รองน้ำมันจะเยอะนะ
อ่าแบ่งกันเลยเยอะเลยอ่ะ เนี่ยอันนี้เวลาเล่นเสร็จต้องคว่ำ
คว่ำ
คว่ำไว้เดี๋ยวมัน
พอตเตอร์เราขอแบบพอตเตอร์ได้ไหม
ทิ่มขาทิ่มมือลูก
ตอนนี้ก็ยัง
ไม่ได้เลยอ่ะ อันนี้ก็ตักได้แลกกันไง
ตักได้เหมือนกันลูกลองดูดิ
ฉันก็ยังไม่เสร็จเลย อันนี้ก็แลกกันอันนี้ก็ตักได้
นอนก็ใช้อยู่ในสกูลไปก่อนก็ไม่ได้หรอ
ตอนนี้เรามา โอโต้ โอโต้
อ่าเตอร์ยังไม่เสร็จอีกงั้นเราตักได้ตักไปก่อนนะไอ้อัดให้แน่นอีกหน้าน่ะอีกแน่นอีกช้อนนึงอัดให้แน่นอีกช้อนนึงยังไม่แน่น
ทะเลทะเลลงแล้วลงแล้ว
อีกยังไม่แน่นลูก
เลยอ่ะ อัดให้อีกช้อนนึง
พอเตอร์อีก
ไอ้อีกช้อนนึง ให้ปูนให้ปูนเลยอัดไปอีกทีอีกทีนึงอีกทีนึงยังไม่แน่น
มาม่ามีทิชชู่ไหมใส่ในมือที่หนึ่ง
ฮะ นนท์ก็ล้างน้ำในถังดิ
ขอน้ำหน่อย
อ่า ได้ได้ได้
<laughs>
เติมแล้ว
อ่าได้แล้วคว่ำคว่ำดีๆ
เราต้องหาพัด
ได้แล้วใช่ป่ะ
ใช่ใช่ได้แล้วลูกแล้วก็คว่ำแล้วก็ค่อยๆเคาะเออนั่นไงนนท์ได้ละเอาหาง
คว่ำดีๆ
หางหายนิดนึง
แม่ทำตัวหนูเปียกกับน้ำ เย้
เออนั่นแหละ
พระเจ้าดูนะเค้กมาส่งแล้วครับปิดกล่อง
นนท์อย่า
แล้วก็ถุง
นนท์นนท์อย่า
เอ๊ะบัตเตอร์
นนท์กับพอตเตอร์อย่าขยี้ตานะลูกเดี๋ยวทรายเข้าตา
เคยรู้เลยครับ
อ้าวอันนี้ล้างเอาไว้ล้าง
เออ
เค้กกับใบ
ของ อ่าเทน้ำ
ใบนี้ล้างมือดีกว่า
เออ
แอบแป๊ะจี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 
อ้าวไปไป
ป๊าป๊า
เอาจริงนะลูก เดินลงไปตักทรายเปียกข้างล่างอะง่ายกว่า <laughs> เออนั่นแหละ
อยากเล่นแต่ไม่อยากเลอะ
พัตเตอร์ดู พัตเตอร์อยากกินเค้กไหม
ใช่
อยากกินเค้กไหม
เอาไป
นี่ไงเค้กมาส่งแล้วปีปีดีปีปี
เออ
โอ้โหได้เค้กเลย รสอะไรอ่ะ
รถ รถสาย
รสทราย
อ่า เอาน้ำทะเลอีก
เอามาทำอะไร
อ๋อรู้ละ เวลาตักไอติมเสร็จเขาจะเปลี่ยนรถเขาก็จะเททิ้งนิดนึงแล้วเขาก็จะเอาไปล้างช้อนไง
เออใช่เวลาเขาตักไอติมเขาตักเสร็จแล้วเขาก็ล้างช้อน
ขอล้างหน่อย
อืมไปโยนทำไมเตอร์
ก็นอนยังไม่เสร็จอะไรที่ก็ยังต้องเรียน
ค่อยๆทีละคนสิครับไม่แย่งกันสิครับผักก็มีนิดเดียว
นอนก็ยังไม่ได้ล้างล้างอยู
อ่าค่อย
รอเพื่อนล้างเสร็
ๆเออเออ
่
จก่อนเตอร์ไม่ใช่ไปแทรกแทรกครับต้องต่อคิวรู้จักคิวเปล่า
เอาคน
อยาก เขากระโดดด้วย นอน
เขาทำไอติมจากทรายที่ไม่ธรรมดา
เออ
ดูเขา
มีหินมาให้ด้วย
ดูทุกคนเขาถือร่มชูชีพอยู่
ไหนร่มชูชีพ
นั่นไงที่มีสีสีอ่ะ
เขาเรียกว่า อะไรนะ
บอลลูนเหรอ
เดี๋ยว นึกชื่อไม่ออก พารามอเตอร์ก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันเป็นไอ้นี่ พารามอเตอร์มันเป็นเครื่อง มันเป็นเครื่องร่อน
พัตเตอร์เค้กกำลังไปส่งหาพัตเตอร์
เปิดเลยเปิดได้เลย หาหินหาหิน โอ้ มาดูไอติมจ้า นน อาปา
ลงไปทำไมอ่ะ
ขอน้ำเพิ่ม
ฮะ ล้างก็นี่ไงล้างล้างก็ได้นะ
ขอน้ำเพิ่ม
ไม่ได้มันเรื่องราวหมดแล้วไม่ทำ
นี่ไง ไม่เป็นไรล้างได้นั่นไงนั่นล้างแล้วนั่นน่ะล้างแล้วเตอร์โนโนล้างแล้วไปล้างได้ไม่เป็นไร เออ
โนนะ
อ้าว มันก็เลอะอยู่ดีนะลูกยังไม่ต้องล้างก็ได้มั้ง
ผมต้องล้างเพราะมันเป็นต้องเปลี่ยนเค้กลุก
เตอร์ทำอะไรอ่ะ
เตะออก
น่าหาหินอ่ะ
วิธีทำเค้ก หนึ่ง
ใครอยากเอาพิซซ่าบ้าง ขอหน่อยนะ
ไม่หนึ่งวิธีทำพิซซ่า สอง สามเปิดดู สี่
ทำไมเจ้ารู้สึกเหมือนได้โดนปูกัดอ่ะ
ไม่มีเราลูกงั้นเหยียบหอยแล้วมั้งเปลือกหอยใช่เปลือกหอย
ใช่
ขอตักดินนี้ไอซูลาลา
ทำไมโยนเอาออกไม่ได้อ่ะดินเนี้ย
ก็มันแข็งไงจ้ะ
เอาออกได้แค่ทีละนิดเอง
มาเราต้องใส่น้ำเพิ่มไง
เอาน้ำมา
แล้วมันก็จะไหลออกเป็นน้ำ อย่างนี้ไง อย่างนี้มันเรียกว่าจับปลาแล้ว
เอิญอย่านะ
นะ
นอนอย่า
บัตเตอร์นนเจอมันเหลือแต่สมบัติแล้ว
ใช่
ทรายมันไม่มีแล้วมันเหลือแต่เปลือกหอยแล้ว
ไหนเปลือกหอย
งั้นเราขอใส่ทรายเพิ่ม ให้มันละลายทรายอ่ะ
เอ๊ะ
อะไร
หล่อนหล่อนหล่อนขอน้ำทะเลเพิ่ม
ขอน้ำทะเลเพิ่ม
อ้าว คว่ำเลยเหรอ
ขอน้ำทะเลเพิ่ม ไอติมโคนยังอยู่ครับ
เออ
นอนไอติมโคนยังอยู่เพราะจะครอบเอาไว้แน่นๆ
อ้าวเททรายก่อนจะได้มีน้ำเลยอ้าว
ไม่ต้องการน้ำ
เอานนท์นั่นไงถังเขียวพอตเตอร์วางแล้วน่ะ
ต้องการน้ำ
ถังปราสาทอ่ะ
มันรอดยากใช่ไหมเอาไปใส่น้ำก็เปียกแหละ
นั่นน่ะนนท์นนท์ ถังเขียวน่ะ นี่ ที่นนท์บอกอยากได้ ที่นนท์บอกอยากเล่นตอนพัตเตอร์เล่นน่ะ
นี่
นี่นี่นี่ นี่ เออ
ไม่หนูอยากเล่นตัวที่ตักสีเหลือง
แน่ โอ้ย
ใครก็ช่วยกระหลังให้นนหน่อย
เดินมาดิ
เออเออ
หันหลังมา
เอามาไว้เลย
ก็ ขึ้นหน่อย
เอ้า
ซ้าย
อ่ะ
ไม่ขวา ขวา ตรงขอบขอบขวาทุกที่อ่ะ ตรงขอบขวาไม่ใช่ตรงนี้
ขอบไหนขอบนี่
ไม่
ก็ขอบขวานี่ไงก็ขอบขวา
ไม่
ตรงนี้หรือตรงไหน อ่ะบอกมา
ตรงเท่าไหร่อ่ะ
ตรงไหล่นี่รี่ไหล่
ไม่
ป๊า
ตรงตรงที่เท่าไหร่ทุก
มาได้เยอะเลยอ่ะ
ตรงที่เท่าไหร่ทุกที่
ที่
นี่เหรอ นี่เหรอ
ไม่มันคันแล้วก็เกาไปทุกที่เลย
อ้าวแล้วมันคันตรงไหนล่ะ
ตรงนี้นี่แหละ
เออ ตรงนี้เขาเรียกว่า
เอาแบบ
ปีกหลัง
สลับกันหน่อย
เหมือนไก่อะลูกปีกหลัง
เหมือนกันเอาอันใดอันหนึ่งสิถ้าเตอร์ทำสองอันมันก็เลอะสองอันสิครับเอาอัน
ไป
เอาบาเมื่อกี้มัน
เดียว
หายัง
สลับ
ไม่เป็นไรใช้อันนั้นแหละเล็กก็ได้
ไม่ นอนสลับกันหน่อย
ใช้เล็กก็ได้
ไม่มันใช้ไม่พอ
โห
นอนสลับกัน
ไม่เยอะหรอกลูก
ไม่งั้นใช้สองถ้วยรวมกันนะ
เออนอน มาถือหน่อย
จะเล่นหรือให้ปลาเล่นเนี่ย
ไม่ให้ถือไว้เฉยๆ
เอาเทไปไหมอ่ะ
จะให้มีเยอะ
มันมีทรายแล้วมันเหลือแต่ทรายแล้ว แด
มันอยู่ตรงกลางนะนน
มแดม แบบแบบแบบเค้กมาส่งหาพัตเตอร์ กับพัตเตอร์เฉพาะ เค้ก โรยผง แสนอร่อย
เค้กโรยผงน้ำ
นี่ยายดู
ไม่มีน้ำ
พัตเตอร์
หันหน้า หันหน้ามาสิ
งั้นเราช่วยกันทำเค้กไหม
นอนเอาไปได้เลย
เออหน้ามาสิหนึ่งสอง
พัตเตอร์งั้นงั้นพัตเตอร์เป็นฝ่ายทำทำท็อปปิ้งแล้วก็เอามาใส่ถ้วยเขียวนะโอเคไหม ฮะพัตเตอร์เป็นฝ่ายทำท็อปปิ้งแล้วก็เอามาใส่ถ้วยเขียว แล้วแล้วเราก็ทำเอาท็อปปิ้งโรยเค้กดีไหม
อาบ้าถือแป๊บนึงแป๊บเดียว
ท็อปปิ้งโรยเลยเหรอ
เอามาได้เลยมาได้เลย
วางไว้บนพื้นไงพัตเตอร์
อย่าให้มันเลอะ
เอา
เดี๋ยว
เอา อะไรมาเนี่ย
ท็อป
เจ้าของ ท็อปปิ้ง ขอที่ตักหน่อยนะ
เอือ ต่อยหนูจังเอาไปล้างฝาดีกว่า ฝารีไซเคิลน่ะ นนนนเจออุปกรณ์รีไซเคิลมันก็ใช้ทุกทีแหละอุปกรณ์รีไซเคิลน่ะ
นอน
อะไร
เอาไว้อยู่ตรงกลาง
งั้น คำถาม
นอนท็อปปิ้งได้แล้ว
ไหน ท็อปปิ้งไม่ต้องใส่นะ
นอนอย่าทำให้มันเลอะสิ นอน
ไม่เขาต้องใช้แต่ท็อปปิ้งนะไม่ต้องใช้แต่
นอนทำให้มันเลอะหมดเลยหอมมือแล้ว
ไม่ใช่
ไม่เดี๋ยวจะต้องการไปเก็บหอย แค่สามทอง
ล้างหอยพอดี ไม่นนไม่ได้เทหอยทิ้งนนเทน้ำทิ้ง
รู้แล้ว
นี่เลย ขอรู้ว่าเป็นคนนะ นี่ปากได้ โอเค มาเลยท็อปปิ้ง ใส่ทรายนิดนึง ใส่ทรายในนั้นไม่ใส่ทรายในท็อปปิ้งอ่ะ อ่ะมาม่าตูนนเลอะ
อะไร เออไม่เป็นไรชุดนี้มันเลอะได้
ชุดนี้ล่ะ
อ่า ไม่มั่นใจ ได้แหละเลอะได้แหละชุดเก่าชุดเมื่อวานชุดวันก่อน
ใช่ ชุดเมื่อก่อนตอนเช้าที่เพิ่งมาแหละ
<laughs> เออนั่นแหละเลอะได้เลอะได้
เลอะได้ อันนี้คือชุดเก่าเหรอ
เปล่าอันนี้ชุดใหม่แต่ว่าผ้าแบบนี้มันเลอะทรายได้ลูก บอกแล้วให้ใส่ชุดว่ายน้ำไม่เชื่อ
น้ำโดยท็อปปิ้ง
เอาเล่นไปเลยไม่เป็นไรเปื้อนไม่เป็นไร
น้ำโดยท็อปปิ้ง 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 น้ำ นี่มันตาย น้ำ น้ำลอยในท็อปปิ้ง น้ำลอยในท็อปปิ้ง กันนาในนี้ พัตเตอร์เรามีที่วาดรูปแล้ว เออมาล้างฝานิดนึง
นอนนอน
ไหนอ่ะยัง
นอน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 
อ้า
มานี่มานี่มานี่ นอนมานี่
ว่าไม่ของ
เย้ยระวังระวังชน
ขอ
มานี่ยืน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 
ขอ ขอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยืน ไหว ยืนหน่อยลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดีดีดิเอาดีดีดิ นิ่งนิ่ง ไป
โกโกวาโก
โอ้ย
จิ
เห็นไหมเนี่ย
เบเบเบบีดะ
นนนนอย่าทรายอย่าสูงลูก